สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับผมวันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ได้ลองไปเล่นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งมานะครับก็คือ TikTok แล้วปรากฏว่านะครับ ไปลองทำนายหน้า TikTok มานะครับ ก็อยากจะออกมาแชร์ประสบการณ์พี่น้องชาววัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมได้ลองเอ้ยซึ่งผมได้ลอง ซึ่งผมได้ลองทำนะครับ ก็ปรากฏว่า ทดลองทำนะประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วปรากฏว่ามียอดที่สามารถขายได้นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ยอดให้ดูว่า หนึ่ง เดือน ค่าคอมเท่าไหร่นะครับ ได้ค่าคอมมาประมาณหนึ่งนะครับ ไม่มากครับสำหรับการทดลองนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจะทำคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ไปทางแบบเป็นนายหน้านะครับ จะอยู่ใน แพลตฟอร์มนี้ค่อนข้างจะอยู่ในแพลตฟอร์ม ต่อๆนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ วันนี้ก็อยากออกมาแชร์ประสบการณ์ครับสำหรับใครที่สนใจจะทำนายหน้า TikTok นะครับผมก็ ลองเข้าไปเล่นเข้าไปศึกษาดูนะครับ เพราะว่ามันก็ได้จริงๆนะครับ วันนี้เราก็นี่เลยครับสิ่งที่ได้มาก็เอามาอัปเดตคุณภาพเสียงในการทำคอนเทนต์ลง ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า TikTok นะครับ ผมก็เอามาพัฒนา คุณภาพคลิปตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเอามาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครอยากหารายได้เสริมนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าถ้าหากเราได้เดือนละ ห้าพัน เนาะของผมได้ประมาณ สี่ห้าพัน ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างโอเคครับ เอามาเลี้ยงวัว <laughs> ได้มาก็มาซื้ออาหารให้วัวหมดครับ ก็ถือว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายเราได้ครับ แล้วก็เทคนิคการทำเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะออกมาพูดนะครับ แต่วันนี้ก็มาเกริ่นก่อนว่าเออเราทำยังไงนะครับ ก็ <coughs> ซึ่ง ช่องผมใน TikTok อ่ะมันมีผู้ติดตามอยู่ประมาณพันนิดๆ คราวนี้มันผ่านเกณฑ์การทำนายหน้า TikTok ผมก็เลยอ่ะทดลองแล้วคราวนี้ตัวเองเจอปัญหาช่วงหน้าฝน ใครเลี้ยงวัวน่าจะเจอเหมือนกันครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะมันจะมียุงเยอะแล้วก็แมลงวันเยอะครับ เจอเหมือนกันไหมครับ ถ้าเจอ คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ผมไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนึง ก็เลยเอามาลองใช้ เอามาแก้ปัญหาในคอกในฟาร์มครับ ปรากฏว่ามันใช้แล้วได้ผล ผมก็เลยเอาสินค้าตัวนั้นแหละ มารีวิว มาทำคลิป มาปักตะกร้าขายเป็นนายหน้านะครับ ซึ่งเราไม่ได้แพ็คของแพ็คอะไรเลย ใครดูคลิปเรากดซื้อสินค้าจากคลิปเราเราก็ได้ค่าคอมครับ แค่นี้ครับ ฟังอาจดูง่ายนะครับ หลายๆคนน่ะที่เข้าไปเล่นเข้าไปทำแล้วอาจจะไม่มียอดนะครับ แต่ว่าผมก็จะมาแนะนำครับวิธีการทำเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวผมเองนะ ยอดผมไม่เยอะครับ ไม่ถึงหลักล้านหลักแสนเหมือนเขานะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ลองเข้าไปเล่นเข้าไปทำครับ เราก็จะค่อยๆก้าวค่อยๆเดินไปด้วยกันนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ หรือใครอยากรู้ เทคนิคต่างๆ หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมครับก็คอมเมนต์ถามผมได้ครับ ผมตอบได้ผมก็จะตอบส่วนไหนตอบไม่ได้ ผมก็จะหาคำตอบ พยายามจะหาคำตอบมาให้นะครับผม ยังไงถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ